นี่
แสนก็ได้
ซื้อปลาน้ำของ
ป่าบ่ลอย อันนี้แสนหนึ่งอันนี้ห้าสิบ
โอ้ยแต่เช้าในตลาดเนี่ยบ่
อันนี้ได้แม่
ตัวละแสนลูกทางหน้าอันนี้แสนสาว
เอาตัวเท่าไหร่วะ
เอาตัวละแสนบ่เอาตัวเลย
เอาตัวละแสนก็ได้
เอาตัวละแสนก็ได้แม่
เอาตัวเลยลูกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้ก็ได้
เออตัวนี้ใหญ่เอา ดังในติ๊กต็อก
นี่เนาะทุกคนสาวตีไปเลาะตลาดนัดหรือว่าตลาดเช้าซีโปนเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เลยทุกคนมีหลายอย่างอยู่เนาะ เป็นผักหรือว่าเป็นซีนหรือว่าเป็นไก่เนาะ สวัสดีทุกคนวันนี้ก็พบช่องชาวตีชาวสิโปนอีกแล้วเนาะวันนี้พาทุกคนมาเลาะตลาดเช้าเนาะทุกคนไปหาซื้อของกินของอยากนำกันเนาะทุกคน หรือว่าไปหาซื้อของป่า ว่ามันมีอย่างแน่เนาะทุกคนไปไปนำกันเลย ซื้อซินงัวก่อนไป
ฮะ
ซินงัว
เลาะไปก่อน
ตัวนี้ก็เอาลูก
เผ็ดบ่
ฮะ เลาะไปก่อน
ได้แล้วถั่ว
เมื่อวานเจอเมื่อจะไงแทงไงแล้วเพิ่นลืมเสชงอ่ะ
ไป ท้องอะไรนี่ ปลาคอ
ขายจังได
เซนหก
เซนหก
ถูกเท่าไหร่ก็
เซนหก
แสนหก
เออ
สามตัวแสน เจ้าบ่
จ้างหรือเปล่าจังช่วยเอาเซนห้าป่ะเอ็นเอาเลย ถือโตห้าสิบเลยอันนี้ก็ถือมาแต่
อ่าเจ้าตัวห้าสิบเลยนะ
อันนี้เจ็ดสิบพันเจอันนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่
แต่นี่สามเนี่ยมันแสนห้าถือโตห้าสิบเลย
เจ้าไหนมาแล้วนะ ห้าบ่ ห้าสิบบ่ ได้ละ
เอ้ยก็กินไปก่อนละลูกจะพาแม่เห็นยัง
เลิกกลับบ้านเนาะ
ไป
จักสิว่าหยัง เอาเผ็ดบ่วะ
โอ้
โดย กำเท่าไหร่
อย่าเล่งกว่าหมูเอ็ดเธอกิน
เอาซองกล่อง โดย
มีครบเบิดเพิ่นนั่น
อ่า อันนั้น แม่นบ่ เงินทอนใบสิบ นี่เผ็ดมา เอ๊ะ ซื้อไก่บ่
ไก่
แม่ค้าดังในติ๊กต็อก
ไก่จังได
ได้ในใด
ขายจังได้แม่
คอยเห็นตลาดเฮ้ยเจ้าเด้อลูกโตละแสนทางหน้านะ
<laughs>
คือไม่เห็นลง ติ๊กต็อก เลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้ลงแล้ว
ตัวละแสน
เอ็ดเลิกคาเฟ่
ครับ โอ้ ไปรู้จักเจ้าอยู่เดะนี่
แน่คอยก็ติดตามอยู่เบิ่งอยู่ตลอด
ถามแล้วเด้อขายมันขายจั่งใด
ขายได้แม่
ตัวละแสนลูกทางหน้า อันนี้แสนสาว
เอาตัวเท่าไหร่วะ
เอาตัวละแสนบ่เอาตัวเลย
เอา เอาตัวละแสนก็ได้
เอาตัวละแสนก็ได้แม่
เอาตัวเลยลูกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้ก็ได้
เออตัวนี้ใหญ่เอา ดังในติ๊กต็อก แม่กับมักลิ้นติ๊กต็อกคือกัน อันลิ้นกับ โดนโดนเธอ
นี่
มันเข้าเฟซแล้วประเทศยัง
ไก่ตัวละแสนเนาะคนโคตร
พอได้ต้ม
โคตรถูก
ว่าได้ยินรอบเรายาวลงได้
<laughs>
อย่าหูแม่ลงได้ ลูกให้จะได้ได้ บางไอ้มันเป็นตำรวจเราโอ้ยมึงห้ามซ้อนให้อีแม่เลยอีแม่เฮ็ดตัวที
เป็ดแต่ขายโก้เด้อ
ไปแต่
บ่ไหวแม่จะแก้สลิปเต้นแม่
ไปแต่ลูกเดี๋ยวอีกหน่อยยังเขาเป็นบ่าวเป็นสาวเลย
โคตรกัน
ผู้เป็นเอาเลือด คือเวลาไปแล้ว
มันให้แล้วเดี๋ยวแม่หูได้มัน
จ้างหอยบ่ใส่บอกกับเลย
จ้า
เอาส่วนไหนนะบ้าง
ไปส่งคิวอาร์นี่ช่วยหน่อยวะ โทรศัพท์ตัวนั้นฉากก็ได้
เออ
ตัวเจ้าส่งมาได้อะ
ที่นั่นเนี่ยนะ
ฮะ
เอาบ่มือนี้เอาบ่มือนี้
ย่างไปเบิ่ง ขายปลาน้ำคลอง มันก็เว้าแหละ เว้าว่า สิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาน้ำคลอง
อยู่ใช่นี่นะ ว่าว่าทำปลาน้ำคลองว่ากูสิว่าว่าเออ
บ่ต้องถาม เว้าว่ามาเบิ่งปลาน้ำคลองนำกัน โอ้ย แต่เช้าในตลาดได้บ่
แสนหนึ่ง
นี่
แสนหนึ่งก็ได้เอา
ซื้อปลาน้ำคลอง ได้ปลามาแล้ว
หลายขนาดเลยเนาะ
เบอร์ดอน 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 แล้วเมฆสะดวกสบายแล้วโทรหา
เมาเลยบ่
เมาลายโพด ไปไปหาซื้อผักเอง
ปลาเคิง
ข้าวเมาเด้อข้าวเมาเด้อ
เขาเมาก็มาแล้วเนาะ
มาเด้อเข้ามาดี ใช้ได้มอมชลีใช้ได้สมนึงเลยฮะ ใช้ไม่เท่าแน่ โอ้เออเขากำมาก็ได้ เอาชลีถุงหนึ่งเขากำถุงหนึ่งไปซอย
ทงเท่าไรแม่
ที่พันด้วย เอาชลีถุงหนึ่ง
บ่เอาแต่ตัวนั้นแหละ
เออได้
แม่ แม่
นี่ ซื้อซอย
แม่อีกสิบห้า ฮะ
ซื้อหยัง
ซื้อลิ้นฟ้าบ่
เอาบ่เลย นี่ห้าสิบ
โอ้ห้าสิบบ่
อันนี้แสนหนึ่งเออนี่ห้าสิบ
ได้ซื้อหลายแล้วบัดนี้ จักสิเอาตัวใดแหน่เนาะ
ไปไปซื้อไวน์นำกัน
คือคักอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่
ไปเบิ่งดู
งบบ่หลายดอกมื้อนี้เนาะ
งบบ่หลายแต่เลาะตลาด
<laughs> นั่นน่ะ พุ่นเนี่ยอยู่พุ่นหวายนะ
อันไหนก็
อยู่พุ่นหวาย
จ้ะ
มาเท่าไรแม่
มัดชาวพันธุ์หมู่นี่ยอดใหญ่ๆไหนพวกตัวน้อยกูบาง มัดชาวพันธุ์ชาวพันธุ์วายผม
วาย จะกินวายอีก
มาอะไรไม่เอา แม่ปอยอดมันใหญ่ๆ
มัดสาวพัน
เอาดู ปกติแต่เขาค่อยหายชาวห้าก็เห็นชาวพันธุ์ขาย
เอาเป็นมันเอาเป็นปอก
เอาบ่
แล้วอันตูกี่น่ะ ปอง
ตัวปอกนะมัดเท่าไรแม่
โอ้ยปอกกระชาวไม่ปอกปอกนี้ปอกเขาแล้วนี่เขาจ่ายเงินเรียบร้อยปอกประทันเนาะจะได้ไวๆเด้ นี่มึงยังมาแล้วเนี่ยฮะไม่เอาแสนหนึ่งรถนี่ เอาก็ได้สองวัดสามมัน
อยู่ไสนี่นะ
ซื้อมาโทรประมาณห้าพันมาโทร เจ้า หน่อยในมาเป็ดบ่ ช่วยเลย
หวายนี่ขายหน่อยแหละ
นี่ฝ่ายนี่มาเช้า เช้า
มาเช้าอ่ะ
ลายยอด เข่ากระชามยอดที่ยอด
ปอง
ตัวปอกอยู่เนี่ย
อันนี้กระซ่าคือกัน
เอาตัว
เอาตัวปองเลยนะ
นี่ก็เฮาปอกให้ถึงจะยังเอาน้ำปอก เอาทงมาไปชินเอ้ย ไปชินเอาทง
มันเป็น
นายขายถุงบ่เอาถุงมาเด้
ได้เลยครับ ได้แล้วของเผ็ด
กินยังบ่ เอาเลยลอย นี่มาสิบพันอ่อนอ่อนนี่
เอาผักบ่
ฮะ
เอาบ่
นี่นะ
ปัดห้าพันลูก โบประหอมละห้า ซื้อซื้อซื้อ
อ้าวชอนมันแหละ
เพชรสิบพันมะเขือสิบพัน ห้าพันลูก ของปลอมพร้อม
หมูเขาค่ะ
ผักกูดสามสิบเอาบ่ผักจะได้มาห้า ยาย
นี่ชิ้นเดือดบ่เดินนะซื้อซอยนะ
ไปย่างไปเลย
มึงได้ห้าพัน ห้าพัน จักสิซื้อหยังเนาะมันมีหลายโพด ไปนั่งไปซื้อซี้นงัว
พอละ
จ้า เขาต้องกายเหรอเอ็ดนะ นายฟังเทปก็ห้ากลับมาที่สิ่งนี้กายกาย
ซื้อหยังบัดนี้
บ่ได้บ่ซื้อหยัง สิกลับเนาะ
จะน่าจะน่าจะง่ายมาพี่แกเว้ย ถามเกเนีย
อ่ะเป็นเป็นได้บัดนี้ย่างเมื่อเลยบ่
อืม
เนาะใส่ได้ของกินหลายขนาดเลย กำลังสิย่างเมื่อเลยเนาะ
นี่เนาะทุกคนสาวตีไปเลาะตลาดนัดหรือว่าตลาดเช้าซีโปนเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เลยทุกคนมีหลายอย่างอยู่เนาะ เป็นผักหรือว่าเป็นซีนหรือว่าเป็นไก่เนาะ ของกินก็หลายอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าเฮามีงบน้อยเนาะก็เลยบ่กล้าไปถามพวกเขาเนาะหรือว่าบ่กล้าไปถามแม่ค้าเนาะ